คุณผู้ชมดูเรื่องของการกวาดล้างยาเสพติดกันหน่อยเกิดขึ้นในหลายจังหวัดนะครับหนึ่งในนั้นคือที่จังหวัดสตูลเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่จังหวัดสตูลเขาวางแผนจับกุมผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่มีการลักลอบให้มีการส่งยาเสพติดผ่านไปรษณีย์ไทยใช้ชื่อปลอมครับหวังจะเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่ก่อนจะมีการการกระจายสินค้าเนี่ยไปขายในพื้นที่ภาคใต้เจ้าหน้าที่ยึดยาเสพติดได้หนึ่งแสนเม็ดเลยครับ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สามห้า พร้อมด้วยผู้ราชการจังหวัดสตูลครับแถลงผลปฏิบัติการจับกุมผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่จังหวัดสตูลพร้อมของกลางยาเสพติด หนึ่งแสนสองพัน เม็ด ปฏิบัติการครั้งนี้เกิดจากเจ้าหน้าที่ได้รับเบาะแสจากสายข่าวบอกว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจากจังหวัดนนทบุรีมายังพื้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูล โดยผู้ส่งและก็ผู้รับเนี่ยเขาใช้ชื่อปลอมเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบและก็มีการส่งยาเสพติดผ่านทางไปรษณีย์ไทย เมื่อพัสดุมาถึงครับผู้ต้องหาเปิดกล่องตำรวจก็เลยเข้าจับกุมทันที จากการตรวจค้นภายในบ้านเนี่ยยังไปพบลูกกระสุนปืนไรเฟิลแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง เบื้องต้นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายและจะมีการขยายผลหาตัวผู้ร่วมขบวนการต่อไป ด้านผู้ราชการจังหวัดสตูลเปิดเผยบอกว่าสตูลเนี่ยเป็นจังหวัดที่จะถูกใช้เป็นเส้นทางพักยาและกระจายยาต่อไปขายในหลายจังหวัดของภาคใต้ เจ้าหน้าที่จึงมีการระดมกำลังกวาดล้างและก็ขยายผลให้สามารถจับกุมผู้ร่วมขบวนการให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นการสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคใต้ครับ ส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับที่จังหวัดหนองคายเมื่อวานนี้ที่อำเภอศรีเชียงใหม่นรข.หนองคายเขาสามารถยึดยาเสพติดได้ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น เม็ดหลังจากได้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าช่วงกลางคืนเนี่ยมักจะเห็นเรือออกหาปลาเวลาน้ำเชี่ยวก็เลยผิดสังเกตแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ ทีนี้เมื่อชุดลาดตระเวนออกตรวจก็ไปพบเรือลำดังกล่าวก่อนจะขอเข้าไปตรวจค้นไปพบกระเป๋าสี่ใบกระเป๋าสี่ใบเนี่ยซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้ล้านกว่าเม็ดครับส่วนคนขับเรือพอเห็นเจ้าหน้าที่ก็เลยทิ้งเรือทิ้งของกลางแล้วก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัว นายสมภพสมิตะสิริผู้ราชการจังหวัดหนองคายเปิดเผยบอกว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเป็นผลจากการบูรณาการของทุกฝ่ายตามนโยบายของรัฐบาลและก็เป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนตามแนวชายแดนริมน้ำโขงด้วยเป็นการเฝ้าสังเกตการผิดปกติทั้งทางบกและก็ทางน้ำนำมาสู่การตรวจยึดจับกุมยาเสพติดได้อย่างต่อเนื่อง หากประชาชนพบเห็นสิ่งผิดปกติก็สามารถรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ทันทีนะครับเพื่อเป็นการช่วยกันตัดวงจรยาเสพติดที่มีการลักลอบเข้ามาจากฝั่งลาวครับ